อืม
น้ำตกแม่พูล
นี่คือน้ำตกแม่พูล จังหวัดอุตรดิตถ์ลับแล ใน ปัจจุบันนี้ <laughs> สภาพปัจจุบัน เงียบเหงานิดหน่อย
แต่น้ำใสไหลเย็นมาก
ไม่ค่อยจะมีคนสักเท่าไหร่ ใช่ไหม
ใช่
ช่วงหลัง ปึ๊บ <laughs> ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเผื่อใครจะมาเที่ยว นะครับ คนไม่เยอะ คนไม่เยอะ เงียบเลย <laughs> เรียกว่าเงียบเลย มันไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะ แต่มันเป็นวันหยุด วันอาทิตย์
ถึงว่าก็มีร้านค้า
ไม่ มีร้านขายอาหารอยู่ ไม่ร้อนมากครับ โอเค